เราอยู่วัดนะครับผม เดี๋ยวเสร็จสิ้นภารกิจทางวัดแล้วนะครับผม แอดมินจะไปเก็บตกนะครับผม พี่ๆแม่ที่ส่งสลิปแล้วแต่ว่ายังไม่เข้ากลุ่มนะครับผม ขอบพระคุณดาว 50 ดวงด้วยนะครับผม จากคุณแม่บางออนนะครับผม กลุ่มบ้านฮักบอสน้อยยังไม่มาใช่ไหมคะ สาธุค่ะ สาธุครับผม สาธุครับพี่น้อง สาธุครับพี่น้องครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับผม ในศาลาวัดเฮาพี่น้อง บรรยากาศภายในศาลานะครับผม แม่จงอางข้างสอดแจงกะมาเด้อพี่น้อง แม่หมอลำแฟนเพจกะมาครับผม อีหลาน้อยอายังบ่มาติจ้า กำลังมาครับผม สาธุค่ะ สาธุครับผม สาธุเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องครับผม วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับผม พี่ๆแม่ท่านไหนที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม เข้ารับชมบรรยากาศภายในงานคืนนี้พี่น้องครับผม มื้อแลงมีเซอร์ไพรส์เด้อพี่น้อง ฮู้บ่นี่ คืนนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับผม ขอบพระคุณดาวอีก 10 ดวงจากคุณแม่บางออนด้วยนะครับผม 60 ดวงจากคุณแม่บางออน แม่ก็ทำไปเมื่อวานแล้วจ้ากับพ่อจ้า สาธุครับพี่น้องครับผม พี่น้องผู้ใดที่ร่วมต่อยอดกับบอสนกพงศกรนะครับผม
ดังบ่ ดังบ่ครับ
ส่งดาวให้นะครับแอดมิน ขอบพระคุณดาวครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เข้าแล้วทำบุญสาธุ เจริญ เจริญ เจริญเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ใดที่ร่วมต่อยอดกับบอสนกพงศกรนะครับผม ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องครับผมมีความสุขมากๆนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้อง สาธุเด้อครับผม สาธุครับผม บอสนกมาแล้วนะครับผม สาธุครับ สาธุครับผม สาธุครับพี่น้อง สาธุครับ มีแห่ผ้าป่าบ่ครับผม สวัสดีหมอลำบอยนะครับผม มีครับผม มีช่วงบ่ายนะครับผม แห่ช่วงบ่ายครับผม ภาคเช้านะครับผม ตอนนี้เฮากะออกมาตักบาตรเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องทางบ้านนะครับผม สวัสดีหมอลำบอยด้วยนะครับผม มีแห่ผ้าป่าช่วงบ่ายครับผม เป็นทีมรถแห่ออดิโอมหาสารคามนะครับผม มื้อภาคบ่ายเฮามาแห่กันเด้อครับพี่น้อง สาธุครับผม บรรยากาศยามเช้าพี่น้องครับผม เฮามาทำบุญตักบาตรนำกันครับพี่น้องครับผม ฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนบ่ายนะครับผม ตอนบ่ายมีแห่นะครับผม เป็นทีมออดิโอมหาสารคามนะครับผม
วันทา อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาทพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาทพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา แสงเดือนสอง 2,000 ปี คำที่เกิด
มีกลุ่มปิดไหมครับ มีกลุ่มปิดครับผม มีกลุ่มปิดนะครับผม กลุ่มปิดมีนะครับผม กลุ่มปิดตอนนี้ปักหมุดให้แล้วนะครับผม แม่ๆ สามารถจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ตอนนี้ปักหมุดให้แล้วนะครับผม ปักหมุดให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ ร่วมทำบุญมาเลขมัน คือบ่ดัง สวัสดีจ้ามีคนเก่งสวัสดีนะครับผมมีรถแห่นะครับผม ฝากหมดเลขบัญชีด้วยตอนนี้ พี่น้องผู้ใดที่อยากจะร่วมทำบุญต่อยอดนะครับผมผับปากับบอโนโพสกรนะครับผม อยู่ที่หน้าเพจวงนะครับผมมีโพสต์อยู่นะครับผมให้พี่น้องได้ร่วมต่อยอดทำบุญนะพี่น้องเด้อ รถแห่ชมฟรีครับผม อนุโมทนาสาธุบุญสวัสดีนะครับผม
อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ตังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อันนะมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกลังกะโรมาเส ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะ